หันหน้ามา นักเรียน โอ้ย นักเรียนหนาวคักมื้อนี้ 7 องศา ใส่เสื้อจักชั้นนี่นะ
สาม
ฮะ ใส่เสื้อจักชั้นดูนะ เบิ่งนะ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น นักเรียน แก้วเด้ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น นักเรียน สี่กับอันนี้ สี่ชั้นกับอันอิหยัง เอิ้นหยังก็
เยี่ยม
เยี่ยม ไป เดินทาง
ห้า
หนาวคักเลย 7 องศาพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ย ไปไปไป นักเรียนน้อย นักเรียนน้อยไปโรงเรียนไป เร็วๆๆๆๆ ปากแหล่เบิดล่ะ ไป พู้นแหมทางแหม ไปไปไป โอ้ หนาวหนาวพี่น้อง หมอกเริ่มมาแล้ว นี่มื้อนี้อุณหภูมิต่ำสุด 7 องศา ตอนนี้ประมาณ 8 องศาพี่น้อง หนาวหนาวพวกเนี้ย หายใจนี่มีแต่ควันออกโลด หมอกกำลังมา หมอกกำลังมา พุ่นหมาก็หนาว หมาก็หนาว ด่าง ด่างกับหมึกหนาวติ มันนอนกองเฟืองอุ่นเนาะ เฟืองไว้นี่มันอุ่น หมูหนาวสั่นวักวักวักอยู่อีหมึก หมึกหนาวบ่หมึก เฮ้อ หมึกหนาวบ่ หนาวติ เออ มันนอนกองเฟืองเพิ่นหนาวเพิ่น จักหน่อยหมอกก็มานะพี่น้อง ใส่กุ้งไว้บ่ทันไปยามอยู่ ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนก่อน เด็กน้อย เด็กน้อยหนาวบ่เด็กน้อย เออ เด็กน้อยหนาวจังเลย หนาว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  มีแมวมาส่งนำติ
ถ่ายรูปด้วย
<laughs>
ถ่ายรูปด้วย จะไปโรงเรียนไม่ได้อะ
เบิ่งกระเป๋าแหน่ ใหญ่กว่าคนพุ้นน่ะ กระเป๋าน่ะ
สั่งมา
หมึก
อะไร
เออ ไปนั่ง ไปนั่งพุ้น ไปนั่งพุ้นเร็ว นั่งลง นั่งถ่าก่อนหนาว
ถ่าด้วยเหรอ
ไป โอ้ หนาวคักพี่น้องเอ้ย หนาวจนสั่น คางกระต่ายสั่นคักๆๆๆ มื้อนี้น่าสิเป็นมื้อที่หนาวที่สุดเนาะ ของปีนี้แหละ
หมู่ในเฟซว่า ปีนี้สมศักดิ์ศรีหน้าหนาวว่าซั่นว่า ในรอบ 10 ปีกรุงเทพฯนะ
เออ หนาวที่สุดในรอบปีได้ละมื้อนี้ 7 องศาเนาะ หมอกกำลังมาพุ้นน่ะ หมอกหนาตึ๊บมาแล้ว หมอกสิว่าสวยๆ ได้หมอก
ไข่ดาว ไข่ดาวหนี
เอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯก็คือสิหนาวคือกันเนาะ กรุงเทพฯบ่แม่น 10 กว่านี่บ่ กรุงเทพฯ 13 14 ติเนาะ
สมศักดิ์ศรีหน้าหนาวปีนี้
ขนาดอยู่เชียงคำ จังหวัดพะเยาก็ยัง มื้อนี้ยัง 7 องศาหนึ่งนะ หนาวอีหลีเด้มื้อนี้นะ เย็น เย็น เย็นจ่อยๆ เลยนะ อีหล่าหนาวบ่ โอ้ย เบิ่งแหน่
ซั่วสิงัดออกจากบ่อนได้
เออ
ซั่วสิอาบน้ำแล้ว อาบน้ำนะจ๊ะ อาบน้ำนะจ๊ะ
ยำได้บ่ล่ะ ข้าวจี่แข็งคือหยังนี่
ทำไมกรอบ
มันแข็งเนาะ มันจี่โดนเนาะ จักหน่อยก็ไปโรงเรียน อันนี้อยู่ชั้นใดก่อนนี่
สอง
อนุบาล 2 อันนี้อนุบาล 1 อันนี้ชื่อหยังเกาะ
น้องก้อย
น้องก้อย ชื่อจริงชื่อพาขวัญ อันนี้น้องแก้ว ชื่อจริงชื่อ ชื่อหยัง
อินทรโสภา แพงขวัญ
แพงขวัญ อินทรโสภาติ แพงขวัญกับพาขวัญตินะ เออ ใส่หนาวคักต้องใส่อุ่นๆ เด้อนี่ ใส่กางเกงใส่นี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
กรอบ
แซ่บ
เฮ้ย ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาก้อยกับตุ๊กตาแก้ว เฮ้ย <coughs> โอ้ย เย็นเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย นี่หมอกลงมาแฮงแต่หนาวกว่าเก่าอีกเด้อ หมอกเริ่มสิลงแล้ว <coughs> หมอกมาแฮงแต่เย็นเย็นเย็นขึ้นเย็นขึ้น 8 องศาก็สิเหลือ 7 องศา ไคแน่สิมีแดดออกมาล่ะ
เอิ้นแพนดี้ บ่ได้เอิ้นด่าง บ่ได้เอิ้นหมึก เอิ้นแพนดี้
หนาวหนาวหนาว โอ้ย เย็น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 เนี่ย เอาไป รถมาแล้ว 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 หนาวคักเลย โอ้ เด็กๆ ในรถนี่หนาวบ่เนี่ยนะ ครับ โอ้ หนาว โอ้ย หนาวหนาวหนาว ไป ปุ่นหมอกมาแล้วเธอ หมอกลงหนาวกว่าเก่าอีกเด้นั่นน่ะ บักม่วงกำลังออกดอกแล้ว เนี่ย ม่วงน้ำดอกไม้ เอ้ย เป็นละอองเลยเด้ เป็นละอองหมอกเลย พุ้นน่ะ ว้าว ไปยามไซกุ้งก่อนพี่น้อง ไป บ่ทันได้ไปยามไซกุ้งอยู่ มื้อนี้สิได้หลายบ่ดุ เอา แค่นี้ก่อน